สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะเนาะมาลงมาหาแล้วค่ะ พามาหน้าบ้านนะคะเนาะพามามื้อนี้วัน อ่าเนี่ยค่ะ เพิ่นมาเก็บขยะนะคะเนาะ บ้านแม่น้อยมีขยะสามสี่ถังขยะนะคะเนาะแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นมาเก็บพวกขยะเปียกนะคะเนาะก็สิมีแบบว่า ขยะเปียกก็คือว่าขยะที่ว่าไปเฮ็ดหยังบ่ได้เลยนะคะแล้วก็ขยะที่เป็นพวกใบไม้หรือว่าอาหารแห้งที่เฮากินบ่หมดนะคะเอาไปเฮ็ดปุ๋ยนะคะเนาะที่นี่แม่น้อยก็สิมาตัดต้นไม้นะคะเพราะว่าเพิ่นเริ่มต้นใหญ่สูงนะคะเนาะ อากาศหนาวค่ะเอ่อผักแม่น้อยแม่น้อยย่านตายอยู่เพราะว่าเอาไว้หน้าบ้านเนาะเอาไว้หลังบ้านนะคะเนาะอากาศหนาวอากาศเปลี่ยนแปลงค่ะเมื่อวานร้อนร้อนมื้อนี้หนาวนะคะเนาะแม่น้อยต้องใส่เสื้อลูกค่ะ ก็สิมาตัด กิ่งไม้นะคะ ตัดกิ่งไม้นะคะเนาะค่ะเวลาจะให้เบิ่งนำว่าถังขยะแม่น้อยมีอยู่ สามถังสี่ถังนะคะเนาะแต่ใส่อยู่ประมาณสามถังนะคะ กาสิมีอยู่ อ่า อ่าเพราะอย่างนะคะจะค่อยว่า <laughs> มาเบิ่งกันค่ะมาค่ะแม่น้อยหนาวแม่น้อยเว้าดมบ่ได้แม่น้อยพอตัดนะคะเนาะมาค่ะมาซอยแม่น้อยตัด กิ่งไม้นำกันค่ะ เพิ่นเริ่มสิมีดอกออกค่ะ ดอกเป็นเป็นสีขาวนะคะเนาะดอกนี่ก็สิอันตรายนะคะถ้าปลิวเข้า เข้าตาแล้วก็ยังสิเฮ็ดให้ตาฟางตาหยังได้นะคะเนาะ ต้นไม้ต้นนี้สามีเพิ่นบ่ค่อยมักนะคะเพิ่นจะให้แม่น้อยตัดออกให้หมดแต่แม่น้อยเสียดายนะคะเนาะก็เฮ็ดเป็นพุ่มไว้แต่ว่าเพิ่นว่าให้ให้ให้บังคับให้เพิ่น ต้นน้อยลงนะคะเนาะ ให้บังคับให้ต้นน้อยลงนะคะ แม่น้อยก็สิมาตัด เฮ็ดให้เพิ่นต้นน้อยลงนะคะเนาะ ต้นนี้สามีบ่มักค่ะแต่แม่น้อยมักดอกเพิ่นค่ะ เพิ่นกำลังสิออกดอกให้งามนะคะเนาะ เพิ่นก็เลยว่าให้ตัดน้อยให้น้อยลงอีกเพิ่นว่าสินะคะแม่น้อยก็สิมาตัดทิ่มหลายเติบนะคะ มันก็สิฟ้าวนะคะเพราะว่าบ่โดนทางรถทางขยะเพิ่นก็สิมาเอานะคะ ก็เลยสิเอาดอกให้เบิ่งก่อนนะคะก่อนที่แม่น้อยสิตัดเนาะค่ะเนาะ ลมนะคะลมแรงแห้งลมหนาวนะคะเนาะ ลมมาจากขั้วโลกเหนือนะคะ นี่ค่ะดอกไม้ดอกไม้น้อย เพิ่นกำลังสิแบบว่าออกดอกให้เนาะค่ะเนาะออกดอกให้แม่น้อยชื่นชมนะคะ นี่ค่ะ แม่น้อยบ่ฮู้ว่าชื่อดอกหยังเด้อค่ะเด้อ สามีเพิ่นบ่มักนะเพิ่นบ่มักดอกไม้ดอกนี้นะคะเนาะนี่เลยค่ะ ก็แปลกคนนี้บ่มักของงามผู้ชายเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ตัดให้ชื่นชมเพิ่นก่อนนะคะเนาะก่อนสิตัดทิ่มนะคะตอนนี้แล้วมันก็จะเป็นดอกสีขาวโพลนนะคะเนาะนี่เพิ่นกำลังแบบจอดอกนะคะเนาะ เพิ่นก็เรียกว่าน้อยตัดออกเพิ่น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 สิถอนออกหมดนะคะเนาะแม่น้อยก็เรียกว่าอู้บ่อยากถอนออกหมดนะคะ เพิ่นว่าหมดมาอยู่นำมาใส่หมดมาอยู่เพิ่นนะหั่นสินะคะเพิ่นสิให้แม่น้อยตัดออกแม่น้อยก็เลยว่าสิสิเคลียร์ให้ให้เหลือให้พุ่มน้อยที่สุดนั่นสินะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะ แม่น้อยเสียดายตัวนี้นะคะเพราะว่ามันเป็น ดอก กำลังงามค่ะกำลังออกดอกสีชมพูอ่อนๆงามๆนะคะเนาะ นะคะแม่น้อยพอตัดก่อนเพราะว่าก่อนจะรถทางขยะมานะคะเนาะ หน่อย <laughs> ทำลายไปเกือบครึ่งหนึ่งนะคะ มือแม่น้อยพัง แม่น้อยบ่มีแห้งค่ะกรรไกรนั่นมันบ่คมนะคะต้องใส่กรรไกรหน่อยนะคะ แม่น้อยสัดลงให้ลงต่ำนะคะเนาะประมาณครึ่งหนึ่งของพุ่มไม้นะคะ ก็พยายามก่อนที่ รถถังขยะสิมานะคะเนาะ ไปกันค่ะ ลุยต่อกับแม่น้อยค่ะ โลนซ่าไปเครื่องนึงนะคะเนาะเพิ่นบ่ตายนะคะเด้อ ตายไปเพิ่นบ่ตายเด้อค่ะ แต่เพิ่นก็สิแตกพุ่มออกมาใหม่นะคะเนาะเพราะเพิ่นสูงแห้งนะคะเนาะ หมดมากขึ้นมากมาอยู่นะคะก็สิไต่เข้าบ้านนะคะเนาะฝรั่งเพิ่นบ่มักหมดนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวแม่น้อยก็จะเอาใส่ถังนะคะเนาะ มาค่ะมาใส่ถังก็ไปหน่อย เต็มถังขยะค่ะพี่น้อง อันนี้ถังสีน้ำตาลคือถังเฉพาะ ที่เอาไปเฮ็ดเป็นปุ๋ยนะคะเนาะเฮ็ดเป็นปุ๋ยอย่างเฮ็ดถังขยะขยะที่เอาไปเฮ็ดเป็นปุ๋ยหมักใดนะคะ มือไม่น้อยพังเลยค่ะ เพราะว่า ไม่ไม่น้อยโคนเงาเพิ่นเลยค่ะ เพิ่นบ่ตายนะคะเด้อไม่น้อยไทยเบิ่ง นี่ค่ะ เพิ่นบ่ตายนะคะโคนเงาบ่แล้วนะคะเพราะว่าลูกไห้ก้อนนะคะเนาะถังขยะเต็มน้ำนะคะเนาะ แม่น้อยก็สิมาค่อยมาสางต่อเพราะว่า แม่น้อยพยายามใส่พ่นลงต่ำกว่านี้นะคะเนาะ ใส่พ่นลงแบบว่า ประมาณเครื่องนี้นะคะเนาะประมาณเพื่องเขานะคะสูงกว่าเขาหนึ่งมาหน่อยนึงนะคะเนาะ แต่เลยแต่ตอนนะคะเนาะเพิ่นว่าตายนะคะแต่เพิ่นก็สิแตกหน่อแตกหน่อแตกแหนงมาอีกนะคะเนาะ โล่งๆไปเลยนะคะเพราะมันนี้มันสิเป็นทึบนะคะเนาะ อยากกระเหลือแต่ต้นนี้ค่ะ แต่ต้นนี้แม่น้อยบ้านตัดอยู่นะคะเนาะเพราะว่าแม่น้อยจะเอาไว้แต่เบิ่งชมก่อน ชมดอกเพิ่นก่อนนะคะเนาะดอกเพิ่นโรยแล้วแม่น้อยก็สิตัดนะคะ แล้วก็สิตัดต้นนี้เอาน้ำนะคะปุ่มหน่อยนึงนะคะเนาะแต่ว่าต้นนี้สามีมักแห้งค่ะพอเป็นเป็นสีนะคะเนาะ เป็นแบบว่าเป็นสีตลอดตลอดปีค่ะ นี่ค่ะเห็นบ่ค่ะดอกนี่เป็นก็เพิ่นก็เป็นดอกนะคะเนาะ เพิ่นก็เป็นดอกแต่แล้วเพิ่นก็จะออกดอกให้ไหมนะคะ แล้วตอนนี้ก็เป็นสีแดงนะคะเนาะ สามีเพิ่นมักเพราะว่ามันเป็นมันเขียวตลอดปีนะคะ สีแดงสียังเป็นหลายสีนะคะนะผสมผสานกันไป เสียงลูกไห้ค่ะพี่น้อง ส่วนถังสีเขียวนี่ก็เป็นถังขยะที่แบบว่า เอาไปเฮ็ดรีไซเคิลให้ยังบ่ได้นะคะเฮ็ดปุ๋ยบ่ได้นะคะเนาะก็จะเป็นพวกขยะทั่วไปนะคะขยะที่ที่นี่ว่า เอาไปเผานะคะเนาะเป็นกรมแรงไฟแรงงานนะคะเนาะ เกลี้ยงตับค่ะพี่น้องเฮ็ดไปเฮ็ดมาเกลี้ยงตับนะคะ ก็บ่ถึงว่าเกลี้ยงดีนะคะเนาะเพิ่นบ่ตายนะคะ ก็สตาร์ทได้แค่นี้นะคะเนาะก็เพิ่นสิโป่งออกมาใหม่นะคะ ก็ยังแต่ต้นนั้นนะคะเนาะ ถังขยะเต็มก่อนนะคะ ถังขยะเต็มพูลู บ่มีหม้องใส่ต้องหยุดติการทำนะคะเนาะ อากาศงามอีหลีค่ะพี่น้องแต่ว่าหนาวนะคะเนาะลมวิวีมาค่ะ ก็ออกไปใช้ว่าได้อยู่ได้ได้อยู่ได้แต่แค่หน้าบ้านแค่นี้นะคะเนาะ แค่ได้แค่หน้าบ้านนะคะ แม่น้อยอยากไปย่าง ป่าอยู่นะคะแต่ว่าต้องเฮ็ดการบ้านให้ลูกนะคะเนาะแม่น้อยค่ะ มาลาด้วย ดอกไม้สีม่วงนะคะเนาะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อที่เขามาชมมาติดตามมากกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้อย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ